manchesterunited ตกรอบคาราบาวคัพรอบ 2 หลังถูกกริมสบี้ทาวน์สร้างเซอร์ไพรส์เอาชนะในการดวลจุดโทษทีมของรูเบนอาโมริมต้องหยุดเส้นทางไว้เพียงเท่านี้ manchesterunited ร่วงตกรอบศึกคาราบาวคัพหลังพ่ายให้กับกริมสบี้ทาวน์ทีมจากลีกทูในการดวลจุดโทษ 12-11 รอบ 2 ของการแข่งขัน ทั้งที่ไล่ตีเสมอได้2-2 ในเวลาปกติ กริมสบี้ทาวน์สร้างความตกตะลึงให้ทีมเยือนด้วยการยิง 2 ประตูในครึ่งแรก โดยชาวเวอร์แนนยิงประตูขึ้นนำในนาทีที่ 22 จากการยิงเสียบเสาแรกผ่านองเดรโอนาน่าเข้าประตูไปก่อนที่ความผิดพลาดจากการป้องกันลูกเตะมุมจะทำให้ไทเรลวอร์เรนซ้ำบอลจ่อๆเข้าไปอีกเพียง 8 นาทีต่อมา ทีมเจ้าบ้านซึ่งยังไร้พ่ายจาก 5 นัดแรกในลีกทูอังกฤษเล่นเกมรับอย่างเหนียวแน่น ขณะที่ทีมของรูเบนอาโมริมเดินหน้าบุกหวังทวงคืนประตู ความพยายามของยูไนเต็ดสำเร็จผลเมื่อไบรอันเอมเบลโมปั่นโค้งเสียบเสาไกลเป็นประตูแรกของเขากับสโมสรจุดประกายความหวังให้ทีมเยือนกลับมาได้ และเมื่อเกมทำท่าว่าจะจบลงด้วยชัยชนะของกริมสบี้แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็โหม่งตีเสมอในนาทีที่ 89 จากลูกเตะมุมของเมสันเมาท์พาเกมเข้าสู่การดวลจุดโทษ สุดท้ายกริมสบี้ทาวน์แสดงความเยือกเย็นเอาชนะไปได้หลังการดวลที่ยาวนาน ถึง 26 ลูกโอนาน่าเซฟลูกยิงของคลาร์กโอดัวได้แต่คริสตี้พิมพ์ผู้รักษาประตูเจ้าบ้านก็ปฏิเสธลูกยิงของมาเทอุสคุนย่าได้เช่นกันก่อนเข้าสู่ช่วงซัดเดนเดท ทั้งสองทีมยิงไม่พลาดจนถึงช่วงที่เอมเบลโมต้องรับหน้าที่เป็นคนยิงรอบสองแต่คราวนี้บอลชนคานออกไปหลังจากเขาเคยยิงเข้าไปแล้วในรอบแรก ผลแพ้ในเกมนี้ทำให้แมนยูไนเต็ดยังคงไร้ชัยชนะจาก 3 เกมแรกของฤดูกาลเสมอ 1 แพ้ 2 ทำให้แรงกดดันถาโถมใส่อาโมริมและลูกทีมอย่างหนักโดยนัดต่อไปพวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบอร์ลี่ในวันเสาร์นี้ และสถิติสำคัญหลังเกมของ manchesterunited ยังคงใช้โอกาสเปลืองยิงเข้ากรอบเพียง 9 ครั้งจากทั้งหมด 28 ครั้ง คุณย่ายังคงน่าผิดหวังไม่สามารถทำประตูได้อีก ทั้งยังพลาดจุดโทษโดยเกมนี้เขายิงถึง 6 ครั้งแต่เข้ากรอบเพียงแค่ครั้งเดียว กริมสบี้คว้าชัยชนะเหนือยูไนเต็ดได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล 1947-1948 ซึ่งครั้งนั้นพวกเขาเคยบุกชนะ 4-3 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนจะเสมอ 1-1 ที่บ้านตัวเอง ส่วน ผลการจับสลากคาราบาวคัพรอบ 3 ได้คู่บิ๊กแมตช์ที่น่าสนใจหลายสนาม พอร์ตเวลพบอาร์เซนอล ลินคอล์นซิตี้พบเชลซี ท็อตแนมฮอสเปอร์พบดอนคาสเตอร์ ฮัตเดอร์สฟิลด์ทาวน์พบแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูลพบเซาท์แฮมป์ตัน วูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์พบเอฟเวอร์ตัน การแข่งขันจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 15-22 กันยายน ขั้นกลางกับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกแมตช์วีคที่ 4